สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมสวนตอนเช้ากันนะคะ มะเฟืองและดอกมะเฟืองนะคะ ระยะนี้เป็นช่วงที่มะเฟืองออกดอกอีกแล้วนะคะ ออกให้กินทั้งปีเลยค่ะ ผักสวนครัวบนระเบียงก็มีนะคะ โหระพา ตำลึงค่ะ ปลูกไว้ก็ได้กินนะคะ ตำลึงที่ไม่ได้ปลูกได้ซ้ำนะคะ แค่เขาขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเขาไว้ เดี๋ยวไปต้มจืดได้เป็นหม้อเลยค่ะ อันนี้ยอดมะนาวค่ะ อันนั้นลูกมะนาวนะคะ